สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล อาจารย์โกยบ้านไร่งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ให้เด่นบนห้ากับเจ็ด ชุดสองตัว ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า หก ห้า สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ชุดสามตัว แปด สอง เจ็ด แปด สาม ห้า ล่างให้เด่นสองกับสาม ชุดสองตัว สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง หก สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม หก ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคม เลขเด่นบน สอง เข้าหลักร้อย หก เข้าหลักหน่วย ชุดสองตัว หก แปด เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน แปด หก ยุทธนาพารวย งวดวันที่หนึ่งสิงหาคม ให้เด่นบน เก้า กับ สี่ ชุดสามตัว เก้า สี่ สาม สี่ เก้า เจ็ด สี่ เก้า หก เก้า สอง แปด ล่างให้เด่นหนึ่งกับแปด ชุดสองตัวบนล่าง สาม เก้า สี่ เก้า เก้า หก เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า แปด ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคม เลขชุดสองตัว ห้า สาม เข้าสองตัวล่าง หก แปด เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน แปด หก สิบสองเลขดังตามกระแสข่าวงวดวันที่หนึ่งสิงหาคม แต่นับดูแล้วนะครับ เหลือแค่สิบเอ็ด เพราะว่า แปด เจ็ด ซ้ำกัน สำหรับ สิบเอ็ด เลขดังนะครับ ก็มี แปด เจ็ด เจ็ด แปด สอง แปด แปด เก้า เก้า แปด หนึ่ง สอง หก ห้า เจ็ด เก้า หก แปด หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง แล้วก็มีตัวแถมมาอีกสามชุดคือ แปด แปด สี่ สอง หก สี่ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ